ครับวันนี้เราจะมาตลาดเทิดไทยกันนะครับ มาดูเสื้อผ้ามือสองกัน เราจะจับงบอยู่ประมาณ 300 บาท ได้เสื้อผ้าเซตหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้เสื้อผ้าแบบไหนบ้าง แต่งตัวแบบไหนบ้างในโซนมือสองไปะเริ่มครับ เริ่มจากร้านแรกกันเลยดีกว่า ดูกันว่ามันมีเสื้อผ้าอะไรที่จะใส่ได้บ้างวะ มีแต่เสื้อผ้าผู้หญิงวะ น้องเลือกไปก่อนเรื่อยๆนะ มีแบรนด์อยู่นะ เสื้อพวกนี้มีเข็มขัดให้เลือกด้วย ราคาอยู่ที่ 35 บาท เยอะเยอะ อันนี้ก็ราคาถ้าเป็นหนังก็ 35 บาทเหมือนกันนะ ไม่ได้แพงเลยนะอะไรเงี้ย เห็นตามร้าน ถูกมาก ดูแบบถักก็มี 35 บาทเหมือนกัน หมวกดีกว่าอ่ะ หมวกนี่มือสอง มือสองก็จริงรอไปซักก่อนได้นะตัวน่ารัก <laughs> นี่มันทรงอะไรวะ โอ้ยังมีป้ายติดอยู่เลย มือหนึ่งนี่ มือหนึ่งก็มีนะคนอยู่ในมือสองสภาพก็โอเคเลย ถุงมือก็มาว่ะหาถุงมือขับรถก่อนก็ได้ มือสองอะ เฮ้ยใส่ได้ไหมเนี่ย ตัวละ50 บาทเองนะดูป้ายแก๊ปก็มา50 บาท ไหม ไซส์เยอะแยะ ให้ขอเขาลองใส่ดูไหมแพนเตอร์ครับ นี่ ป้าย120 บาท ร้านกระเป๋ากับร้านหมวกปิดแล้วครับ ตอนแรกจะพาไปดูร้านกระเป๋า มีกระเป๋าแบบสวยๆเยอะเลย ไม่แพงด้วย ใบเล็กใบใหญ่ ตอนนี้มันปิดไปแล้วก็เลยไม่ได้ไปดูกัน ไปหาเสื้อผ้าใส่ดีกว่าไปเถอะ นี่ชอบตัวนี้ครับ ใส่ดี ใหม่ด้วย เข้ากับมอไซค์เลย เข้ากับสีรถมอไซค์ เดี๋ยวลองไปใส่ตอนขับมอไซค์ ฝั่งก็สกรีนแถบเดียวก็เท่ดี นี่ผ้ายังใหม่อยู่เลยนะตัวนี้ อันนี้แยกไปนะครับ เอาไว้เลือกก่อน50 บาทเองดูป้าย50ถูกมากป้ายมีสภาพ นี่ แล้วก็มี H&M ด้วยนะครับ แบรนด์เยอะ 50 บาทเอง ตลาดเทิดไทย นี่แบ็กแมน DC นะครับ DC ก็มาใส่ได้แหละ ตัวใหญ่เหมือนกัน ใส่เป็น oversize ไปเลย เจ๋ง ยี่ห้อ Gildan นะครับ เป็นไซส์ XL ไซส์พอดีตัว ดูสกรีนด้านหลังก่อน นี่ในราคา 50 บาท เจ๋ง ตัวนี้ก็เอาได้ 2 ตัวละ Reebok ตัวนี้ Reebok ก็มาครับ คอไม่ยืดนะภาพดูรักแร้ดิโอเคผ้ายังใหม่อยู่เลย ผ้าใหม่อยู่เลย ใส่เป็น oversize เป็นไง Reebok ก็มาได้ 3 ตัวละ อันนี้เอาแน่นอน 3 ตัวนี้เอาแน่นอน สีนี้ก็สวยนะ แต่ที่บ้านมีอยู่แล้วของเจ็ตเปามีอยู่แล้วตัวหนึ่งสีเดียวอันนี้ก็เลยวางไว้ก่อนแล้วกัน นี่ครับ เท่มากเลย ลองเล่นดู แบรนด์นี้นะครับ มีแกนด้านหลังด้วย แล้วเราก็เลยลองสแกนดู พอสแกนไปปุ๊บมันก็จะบอกว่านี่ครับ บอกวันผลิตเวลาด้วยครับ ปีไหนนี่เท่มากเลย ลองเล่นดูขำๆ จบไปที่ 200 บาทนะครับ 5 ตัวลดให้ 1 ตัวก็เลยเหลือ 200 บาทนะครับ จบที่ร้านนี้ ไม่ได้กางเกงเลย เหลืองบอีก100 เดี๋ยวไปดูกางเกงก่อนว่าจะเอากางเกงตัวไหน ลูกฟูกสีน้ำตาลนะครับ เป็นลูกฟูกเล็กด้วย น่าจะพอดี เดี๋ยวดูไซส์ก่อนแล้วกัน 33 ใส่ได้ไหมวะ เดี๋ยวถือไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปลอง แต่เราใส่ไซส์ 32 นะครับ เอวใหญ่นิดนึง เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า หิวข้าวแล้ว จบคลิป ได้มาอยู่ประมาณ 260 บาท เหลือตังค์อีก 40 บาท ตั้งกล้องบอกอยากกินมะม่วง ไปซักเสื้อผ้ากัน
Yeah. In my white tee.
Millions for the hype, please. Please. You before you wipe me. I'm boxes of checks, not my Nikes. That's not no iced tea. Also like I'm Spike Lee.
ทั้งหมดก็มีแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ